I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวของ Violet นะครับ Violet เนี่ยมันเป็น carry ที่เล่นได้แทบจะทุกเกมนะครับสำหรับตัวผมนะเพราะว่าผมมองว่ามันเก่งนะครับแล้วตัวมันเนี่ยชนะเลนแทบจะทุกตัวนะครับยกเว้นโจ๊กเกอร์จริงๆนะครับที่จะสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเล่นเชิงเนี่ยก็สู้ได้นะครับแต่ผมลองเอา Violet ไปสู้กับหลายตัวแล้วเนี่ยคือมันสู้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น carry ใน meta เอลสุ ไฮยเตะทอนนะครับไวโอเลตเนี่ยสู้ได้หมดนะครับผมแล้วก็สามารถ 1-1 ชนะได้ด้วยนะในเลนนะครับผมถ้าไม่มีคนมาก่อกวนนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการยืนเลนของไวโอเลตด้วยนะครับยืนยังไงให้มันชนะเนาะแล้วก็ไวโอเลตเนี่ยมันเป็น carry ที่โหดมากๆใน teamfight นะครับแล้วก็เป็น carry ที่ burst โหดสุดๆนะครับบางทีเนี่ยถ้าของนำๆเนี่ยกลิ้งเข้าไปยิง skill 2 ulti ตายได้เลยนะครับผมชุดเดียวเนี่ยคือตายได้เลยนะครับมันแรงมากๆกันนะไวโอเลตนะครับและนี่ก็จะเป็นเซต item rune พลังแฝงที่ผมใช้ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับพลังแฝงเนี่ยจะใช้เป็น Holy Thunder นะครับผมเอามากดเลนโหดมากแล้วก็เอามาไว้โป๊กเนี่ยโหดจริงๆนะครับ ส่วนใครจะใช้เป็นพลังแฝงเงินเนี่ยผมว่าไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับตัวพลังแฝงเงินนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยดีแล้วนะครับในตอนนี้นะเพราะว่าเล่นไปเนี่ยคือ10นาทีเนี่ยเราได้เงินอยู่200กว่าบาทหรือบางที300เองนะครับซึ่งมันไม่คุ้มนะครับเราเอาพลังแฝงเนี่ยที่มาช่วยให้ตัวฮีโร่มันเก่งอ่ะจะดีกว่านะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็น Holy Thunder นะครับส่วน item เนี่ยผมแนะนำว่าเซตเนี่ยคือเซตที่ดีที่สุดของ Violet แล้วนะครับส่วน boots เนี่ยคือเปลี่ยนเอาได้นะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัว CC เยอะก็เป็น boot กัน CC นะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามตัว CC น้อยก็ boot แบบผมเลยนะครับ boot ตีเร็วนะครับเอามา combo กับ skill 1นะเพราะว่า Violet เนี่ยยิ่งตี skill 1ก็จะยิ่งลด cooldown นะครับส่วนที่ 2เนี่ยจอเกาะเนี่ยก็ ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแท้งเยอะๆก็ออกเป็นมูรามาสะนะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีแท้งตัว2ตัวก็ออกเป็น Broken Spear นะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่น Violet นะครับผมใน patch นี้นะ Violet เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง carry นะครับที่ผมบอกเลยว่าโคตรเก่งมากๆนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยชนะทางหลายๆตัวใน carry ในเลนนะครับ มันไม่ได้แบบไปยิงแรกแล้วชนะนะครับมันอาศัยเชิงนะครับผมเล่นแบบโป๊กโป๊กตอดๆนะครับผมสำหรับตัว Violet นะ กลิ้งออกนะครับผมอย่าไปกลิ้งหน้านะเจออย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเพราะว่าคือไวโอเลตเนี่ยถ้ามันกลิ้งไปแล้วมันยิงไปแล้วเนี่ย <laughs> ไวโอเลตอ่ะมันจะกระจอกมากนะครับมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมัน poke นะครับมันกลิ้งยิงทีนึงแล้วออกกลิ้งยิงทีนึงแล้วออกนะครับเนี่ยกลิ้งยิงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ออกเลยเพราะว่าเราได้กำไรแล้วนะครับเรายิงเข้าไปเนี่ย600-700นะครับผมเห็นปะ อย่างนี้คือเราก็ได้กดเลนแล้วนะแล้วเราก็มีโอกาสได้เดินก่อน carry เขานะครับอย่าไปกลิ้งแล้วก็ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงแบบตี auto attack นะไวโอเลตมันไม่เก่งนะครับผมมันแบบกลิ้งยิง skill 2แล้วก็ออกอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งสู้ไปเนี่ยพอลาวิลมันติด stack เนี่ย passive มันทำงานมันจะยิงรัวนะครับแล้วถ้ามันเปิด skill 1อีกเนี่ยคือเรายิงยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับผม โอเคผมก็มา poke ตรงกลางมาตอดไปนะครับ ยิงรีบเคลียร์ creep นะครับแล้วเราก็รีบกลับบนนะครับผม วิ่งตรงแม่น้ำได้เลยนะครับเพราะว่า roam เขาเนี่ยเป็นเปน่านะครับถ้าเกิดเรามีโอกาสเจอลาวิลแถวนี้นะโอเคเขายิงเรามาทีนึงเราไม่สนใจนะครับเราไปเอา creep นะครับ เกมนี้ผมก็ต้องออกเป็นบูทกันซีซีนะครับเพราะว่ามันมีลาวิลแล้วก็มีคิกซี่ด้วยนะครับมันจะหลุดจาก stun ได้ไวขึ้นเนาะ เราก็ได้มังกรเล็กมาแบบอย่างง่ายดายนะครับโดยมีวันเดอร์เป็นเหยื่อล่อนะครับผม ก็ทำให้เราได้มังกรเล็กมานะแต่เสียวันเดอร์ครับก็ไม่น่าจะคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ นาคอสมันเอานะทุกคนดูดิผมยิงโคตรแรงเลยนะเนี่ยเห็นปะ ยิงแรงนะถ้าเกิดมันติดคีย์อะดวงดีๆเอาเอดอ เรียบร้อยนะครับผมอุ้ยเกือบโดน ยิงไป ก็ยังยิงเบาอยู่นะครับแต่ผมก็ว่ามันไม่เบานะเนี่ยยิงนัดเรา600อ่ะ ก็ยิง600เสร็จแล้วมันก็จะยิงตีธรรมดาอีกนัดหนึ่งด้วยนะ ก็มันก็จะ damage ประมาณ680แล้วก็อีก200นะครับก็700-800นะครับผมประมาณ900เลยนะยิงนัดหนึ่งนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณ900นะครับโคตรแรงนะ900เนี่ย ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ไวเลตเป็น carry หนึ่งตัวนะครับที่กดเลนได้ค่อนข้างดีนะครับผมเราเคลียร์เลนเร็วได้นะครับแล้วก็เติม fight ได้นะครับ ผมน่าจะเข้าทางนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดเข้าไปฆ่าลาวิลเนี่ย โอกาสที่จะได้ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ ก็พยายามเล่นหาเงินไปก่อนนะครับไวเลตเนี่ยมีของประมาณสัก2ชิ้นเนี่ยจะเริ่มแรงแล้วนะครับผม มีเจาะเกาะนะครับแล้วก็มีดาบคีเนี่ยคือจะแรงแล้วนะครับแต่ที่จะแรงที่สุดเนี่ยตอนที่มีของประมาณ5ชิ้นนะครับผมจะโคตรแรงนะตอนนั้นนะแบบยิง2ทีตายเลยนะครับ กลิ้งยิงแบบกลิ้งยิงรอบนึงแล้วก็กลิ้งยิงรอบนึงเนี่ยคือตายได้เลยนะครับผม เปน่าเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปแบบเล่นแบบ aggressive ได้นะแบบนี้นะครับผม แต่ว่าเห็นป่ะพอผมยิงเสร็จแล้วผมก็ออกโอ้ยผมโดน stun อะแต่เพื่อนเล่นนะ ซึ่งผมเล่นไม่ได้นะครับ เนี่ยคือเรายิงแล้วเราก็ออก เอ้ยตายนะ ปึ้งเรียบร้อยนะครับผม ulti ไป ไวโอเลตเนี่ยยิ่งฝั่งศัตรูเลือดยิ่งฝั่งศัตรูเลือดน้อยนะครับ ulti เราก็จะยิ่งแรงนะครับผมมันจะแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะครับมันเอาเวลาช็อตได้ค่อนข้างดีนะ skill นี้ ลาวิวไม่น่ารอดนะครับผมเพราะว่ายืนลึกมาก ก็ไม่ยืนลึกหรอกทุกคนแต่ว่าทีมเราเดินขึ้นมาแล้วมันเป็น ลาดด้วยไงลาดกับผมนี่ก็คือแบบ2คนจริงๆก็ตายนะไม่ต้องถึงมือของเอเลนอร์ก็ได้นะครับ เรารอต่อเลือดคิกซี่หน่อยก็ดีนะครับผมถ้าเกิดคิกซี่เขาจะเล่นบนต่อนะแต่ถ้าไม่เล่นเนี่ยเราก็ดักรออ๋อ carry เขาก็ยังตายไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์เลนนี้เอ้ยไม่ช่วยช่วยเพื่อนก่อนนะครับผมเพื่อนกำลังจะบวกนะ เราต้องช่วยกันเอาไอ้นี่ก่อนนะครับ dark นะครับผม ถ้าตี dark ได้นี่ก็ค่อยๆเล่นนะครับกิ้งออกมานะเราได้ dark มาแล้วครับสวยเลย poke ไปนะครับผมไม่ต้องเข้าไปยิงนะเนี่ยเล่น poke ไปให้เขาแบบเข้ามาล้วงเราเองนะครับอย่างนี้ผม flick เล่นได้นะ ตายหนึ่ง โอเคไหวอยู่นะครับผม สวยอยู่นะช็อตนี้ กลับบ้านก่อนนะครับ กลับใกล้ๆเลยนะเผื่อว่านาคอสมันมาหานะ กิ้งต่อนะครับ ยิงไปดิเขาฮิวไปนะแต่ถ้าเขาฮิวเนี่ยเขาก็หมดละ อุ๊ยผมกิ้งไม่ดีว่ะช็อตเนี้ยมีโอกาสตายสูง กลับทางนี้เจ็บนะทุกคนอุ๊ย ตายไปเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย เอา รอดอยู่นะครับผม <laughs> ไหวไหมเพื่อนจริงๆคือวันเดอร์ถ้าช่วยผมอยู่ข้างบนนี่ก็น่าจะแบบเก็บ2คนนั้นได้นะแต่วันเดอร์เลือกที่จะเดินลงไปกลางนะครับ ก็เหมือนปล่อยผมยืนคนเดียวไปนะจังหวะนี้เราก็กดสลับเลยนะครับ เพราะว่า เราเดินไปบนเนี่ยมันไม่ทัน wave แล้วนะครับถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ได้ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกเดินไป wave ที่มันมีตังค์นะครับผม เราเป็น carry นะเราก็ต้องหาเงินอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเดินลงมาเลนล่างแล้วมันได้เงินไงเราก็ลงล่างมานะครับ แล้วก็ไปเล่นกลางได้นะครับผมเพราะว่าป้อมกลางเนี่ยมันยังไม่แตกเนาะ หรือไม่เราจะดันล่างอีกทีนึงก็ได้แต่มันก็กลัวนาคอสไงทุกคนโอเคถ้านาคอสโผล่กลางเนี่ยคือผมจะ ดันล่างนะครับ เราก็วิ่งแบบวิ่งให้มันอยู่ใน line creep แนวตรงนะครับเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันยิงทะลุนะครับก็ถ้ามาตรงๆเนี่ยก็ยิงหมด3ตัวนะครับสำหรับ creep นะ เราน่าจะได้ป้อมนี้แบบฟรีๆนะครับผมแล้วกลับดีๆนะครับเดินไปกับเอเลนดอร์ก็ได้นะครับผมเจอน่าจะได้ช่วยกันซัดนะครับ เพราะว่าผมกับเอเลนดอร์นี่ก็แรงแล้วนะครับรวยกันทั้งคู่นะ คิกซี่จะตายนะครับ จริงๆผมอยาก flick นะ แต่ โอ้ สวนเหรอ มาดิ ผมไหวนะ เพราะว่าผมมี Broken Spear แล้วนะ นาคอสนี่ก็สู้ผมยากนะครับผม ถ้าเกิดผมมี flicker เนี่ย นาคอสเนี่ยฆ่าเราไม่ได้แน่นอนนะครับ เราลงไปรับ wave ล่างด้วยนะครับ wave เข้าเนี่ยก็กลับมารับนะครับผม หาเงินตลอดเวลานะครับ เล่น carry นะ เล่นให้รวยนะครับผม พอรวยเนี่ยแล้วมันจะแบกเกมได้เองนะครับ carry ทุกตัวนะครับผมสามารถแบกทีมได้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นให้มันรวยได้นะ แต่มันก็จะมี carry บางกรณีที่มันจะเก่งช้าหน่อยอย่างเช่นลาวิลนะครับ แล้วก็ ยอนอะไรประมาณนี้จะเก่งช้าหน่อยนะครับ กิ้งระวังนะครับผมพยายามอย่ากิ้งหน้าเยอะนะครับ ก็ถ้าเขาเปิด ulti อย่างนี้ก็ยิงไม่เข้านะครับผมสำหรับตัวของเปน่านะ อะไรอ่ะมาดิเห็นไหมนาคอสโคตรเจ็บเลยนะ เข้ามาที อันนั้นคือไม่คีนะ ถ้าเกิดคีนี่ก็คือแบบเราก็ต้องระวังยกคิกซี่ด้วยนะ ยิงต่อไม่ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดจะตามไปยิงต่อเนี่ย ผมว่าผมก็น่าจะตายด้วยนะครับ ก็เล่นเอาแค่แบบ ไล่พอนะครับ คือใน rank ประมาณ 80 กว่าดาวบวกเนี่ย คือมันก็ต้องเล่นแบบ เล่นไม่ห้าวเยอะนะครับผม แต่ก็ถ้าห้าวได้ก็ต้องห้าวในบางที่มันแบบห้าวได้นะครับ ถ้าเกิดแบบเขายืนกันอยู่ 4 คนเมื่อกี้นี้ก็ห้าวยากนะครับ เพราะว่าตายขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เกมมันพลิกกันง่ายนะครับผมใน meta นี้นะ patch เนี่ย เราตามไปยิงได้นะครับผม ไหวไหมเนี่ย โอ้เปน่ามันมีฮิวนะทุกคนต้องถอยแล้วนะ ผมต้อง flick อะ เสีย flick เลยนะ เฮ้ย โอ้โห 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 ยังรอดอยู่ ห้อยพระอะไรครับเนี่ย <laughs> ผมเห็นว่าลาวิลเจ็บนะ ผมมี ulti นะ ulti เรียบร้อยครับผมสวนกันไปเดี๋ยว ulti สวนเอ้ย คิกซี่มัน flicker เอาเลยว่ะ เอาเรื่องอยู่นะคิกซี่ตัวเนี้ยเล่นดีนะครับผม แบบโซนดีอะไรดีเลยนะคิกซี่ตัวเนี้ยแบบ เขาคอยแบบ คือเขาเก็บ stun skill 2ไว้ดีมากเลยนะ แบบเอาไว้ stun แบบตัวสำคัญเลยนะ เล่นดีนะครับผมคิกซี่คนเนี้ย คือผมกิ้งไม่ระวังนี่คือโดน stun ได้เลย ต้องโอ้เห็นปะโอ้โหเยน่าใจะเย็นเพื่อน รอดอยู่ปะ ยิงฟรีได้อยู่นะ เพราะว่าเยน่ายังไม่มีแปลงร่างนะครับ แต่ตรงนี้ต้องไปละ เพราะว่าเราฝืนเยอะเกินไปแล้วนะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับผมเนี่ยถ้ามันไม่ไหวจริงก็ออกเลยนะ ไม่ต้องไปยืนยิงจนแบบ team fight มันจบนะครับ เพราะว่าเราเล่น carry เนี่ย เราตายเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดตายเยอะก็คือจนแน่นอน มันเป็นตัวความหวังของทีมอะ carry อะ คือถ้าทีมแบบถึงขั้นที่มันแบบไม่ไหวจริงๆอะมันถึงเวลา late game อะ carry ก็ต้องแบกให้ได้นะครับผม ผมชอบเห็น carry เล่นแล้วแบบห้าวๆสดๆตายเยอะเนี่ย อันนี้คือมันไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ผมถามว่าผมห้าวไหมผมก็มีห้าวนะครับ ก็พลาดบ่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามปรับตัวเอาเนาะว่าจังหวะไหนมันเล่นได้จังหวะไหนมันเล่นไม่ได้นะครับ เนี่ยเรายิงเสร็จแล้วเราออกเลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่ยิงสุดนะ เราเป็นไวโอเลตนะครับผม ไวโอเลตเนี่ยมันเป็นตัวที่ยิงเป็นชุดนะครับ ยิงชุดหนึ่งออก ยิงชุดหนึ่งออกนะครับ ประมาณนั้นเลย ส่วน ulti เนี่ยใช้ทิ้งขว้างได้เลย แต่ก็ต้องขอให้โดนหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบยิงไปแล้วไม่โดนนะครับ ulti ค่อนข้างไกลนะสำหรับ patch นี้นะ ulti ไวโอเลต แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผม เราเล่นแบบ ตาม roam ก็ได้นะ เนี่ยพอ late game มาแล้วเนี่ยคือเราก็เล่นตาม roam นะครับ ถ้า roam นำให้เราเนี่ยเราก็เล่นสบายนะครับผม เขาเช็คพุ่มนะคิกซี่ก็เช็คนะครับ อย่างเงี้ยมีโอกาสโดนบีบสูงนะ เราก็ ถอยตำแหน่งเราออกมานะครับผม ไม่อยู่หน้าจนเกินไป แต่อยู่ในตำแหน่งที่ยิงได้นะครับ แบบนี้นะครับผม เอเลนดอร์ตายแล้วนะ อย่างนี้คือต้องถอยแล้วนาคอสมาแล้วนะครับ เราดูจาก minimap นะครับผม minimap เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราเล่น carry ต้องดูนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังพวกตัวล้วงฝั่งตรงข้ามเขาให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราแบบไม่ดู minimap เล่นไปกิ้งมั่วๆเดินมั่วๆโดนล้วงนี่คือแบบตายฟรีนะครับ เอ้ยเขา flicker จับนะครับผมซึ่งจังหวะนี้ผมต้องเล่น ผม flick สวยนะครับ ซื้อนาคอสได้นะครับผม เยน่ายังอยู่นะครับ ผมต้องออกทางนี้ โอเค ยิงฟรีนะช็อตเนี้ย เรียบร้อยไป เอาหมดนะ อย่างนี้คือหมด ตัว damage เขาหมดแล้วเขาเหลือแค่คิกซี่นะครับ เรายิงเลย ผมจะเอาคิกซี่นะ โอ้โหเขารู้มากว่ะกูเดี๋ยว skill แรงเหลือเกินนะคิกซี่ตัวเนี้ย ตีมังกรก็ได้ครับ ระหว่างรอ creep เนาะ โอ้ตีนานอยู่นะครับ เพราะว่าเราติด curse นะ จริงๆเราไปทำ wave หรือไปทำอะไรมันก็ดีนะ แต่แบบเลือดมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ น่าจะได้แค่ป้อมกลางด้วยนะครับผม เอาแค่ป้อมกลางก็พอนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ เรายิงให้เพื่อนนะ โอเค เคลียร์ป้อมก่อนนะครับ เนี่ยเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเราไปตีคนแล้วเราไม่เคลียร์ป้อมนะ เอเลนดอร์ตายแล้วนะครับ เราก็พยายามแบบดูดีๆนะครับ ว่าเราควรจะทำอะไร ควรจะตีคนหรือจะตีป้อม หรือจะทำอะไรนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับผม ไม่ใช่แบบไปเล่นแบบมั่วๆซั่วๆนะครับ โอเมนเราตายนะครับ แต่นาคอสยืนลำอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นาคอสเนี่ย เสีย ulti มันเป็นข้อเสียนะครับ มันยืนลำแบบ มันเป็นเป้านิ่งนะ มันทำให้แบบมันแพ้ทางพวก carry หลายๆตัวนะครับ ถ้าเกิดล้วงไม่ถึงนะ แล้วไวโอเลตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่นาคอสก็ล้วงค่อนข้างยากนะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปยิงแบบจ๋าขนาดนั้นนะ มันแบบกิ้งยิงกิ้งยิงเรื่อยๆนะครับผม นั่นคือมันก็เลยแบบไม่ค่อยกลัวนาคอสเท่าไหร่นะ ดูเกมนี้นะครับ ผมตายศูนย์นะครับ ฝั่งตรงข้าม kill 20 นะ ยังฆ่าผมไม่ได้สักตัวนะครับ ซึ่งตำแหน่งยืนผมนี่โคตรดีนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็ดูตำแหน่งยืนผมไว้นะครับเนี่ยเวลาเล่น ก็ carry เนี่ยก็ยืนประมาณนี้เลยนะครับ แต่ carry แต่ละตัวก็ยืนไม่เหมือนกันนะฮายาเตะก็จะยืนอีกแบบนะครับ ก็จะห้าวๆหน่อยนะครับฮายาเตะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างผิวเนาะจังหวะนี้เดี๋ยวเราลงไปปิดนะครับผมแต่แบบเดินไปอย่างนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ ต้องเล่นนะทุกคนเพราะเพื่อนเข้าแล้วนะ เรายิงฟรีไปนะครับผมสวยโหเยน่ามัน flick เอาเราอะ โอ้โหไม่รอดนะทุกคน แต่เขาก็ตายหมดนะครับ ก็สวยอยู่นะ fight นี้ เดี๋ยวเราเก็บ dark ตัวนี้ได้เนี่ย โอกาสชนะก็น่าจะ มีมากขึ้นนะครับผม แต่คิดว่าเราน่าจะต้องบวกคนก่อนนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ถ้าเกิดเขาเข้ามาเช็คอะ ยิงไปนะครับผม ulti ไปนะครับ ยิงธรรมดาไป พยายามเนี่ยเล่นกิ้งยิงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไปค่อยๆบีบเข้าไปนะครับผม ไม่ต้องรีบเล่นแบบไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงแบบบ้าคลั่งนะครับ ซึ่ง บางทีมันมีโอกาสที่จะโดนฝั่งตรงข้ามเขาสวนได้นะเล่นแบบ เล่นระยะจะดีกว่านะครับผมแต่อย่างนี้คือไล่ยิงได้นะโอ้นาคอสเข้ามาล้วงอย่างนี้ก็ผมก็เกือบด้องเหมือนกันนะ แต่ damage ดีนะ damage ทีมเรามันล้นไง โอเคก็น่าจะจบเกมนี้ไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในทางการเล่นไวโอใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมให้ดูไปหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการยืนเลนการเดิน gank การตำแหน่งยืนใน fight นะครับผมทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับเกมนี้ก็เอาไปลองเล่นตามดูกันได้แบบใช้ดูกันได้นะครับ ก็ได้เหรียญทอง carry เลยนะครับ MVP ด้วยนะครับ damage ก็ทำไป 27.4% เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะสำหรับ carry นะครับผม เราเจอคิกซี่เม็ดส้มด้วยนะครับผมก็ว่าทำไมเล่นดีจังนะครับผมโอเคก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ